สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระลดอัก ใครที่เป็นสิวนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนใครที่เป็นสิวจะทำให้สิวยุบเร็วจะทำให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็วนะคะช่วยลดฝ้าลดกระทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะใครจะใช้วัสลีนแบบไหนได้เลยนะคะวัสลีนตัวนี้จะมีขายที่ DM นะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหรือใครจะใช้เป็น baby oil Johnson หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ e ผสมลงไปด้วยนะคะก็จะมีวิตามินอ e ที่สูงมากๆเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเพื่อที่เราจะมาละลายเจลวัสลีนนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสม2ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ วัสลีนเขาค่อนข้างจะหนืดนะคะก็จะผสมกับตัวอื่นเข้ากันได้ยากนะคะถ้าเราไม่มาละลายเขาเป็นเนื้อครีมก่อนแบบนี้นะคะให้เขาละลายแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะถ้าใครจะทำเยอะก็เพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวยุบเร็วช่วยให้สิวของเราหายเร็วนะคะ ช่วยให้ทำให้หน้าของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่1/4นะคะหรือปลายช้อนนะคะใช้นิดเดียวนะคะทุกคน ปลายช้อนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ถ้าใครอยู่บ้านเฉยๆก็ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ถ้าใครทำงานแนะนำให้ทาก่อนนอน เฉพาะเป็น night cream นะคะ เพราะว่าเขาจะเหลืองนะคะ ก็จะเป็นเนื้อขมิ้นเนาะก็จะเหลืองนะคะ ใครอยากจะเติมอะไรอย่างวิตามินอะไร oil น้ำมันอะไรลงไปได้เลยนะคะ สูตร DIY ไม่ตายตัวนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เนื้อครีมเราทำออกมาแล้ว เนื้อครีมก็จะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ เนื้อครีมเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทาเลยนะคะ คนทำงานแนะนำให้ทำเป็น night cream อย่างเดียวนะคะ คนอยู่บ้านเฉยๆทาได้แม้กระทั่งตอนเช้าเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้นะคะ ทาเป็น night cream โดยที่เราไม่ต้องทาตัวอื่นทับได้เลยนะคะ เราทาเฉพาะตัวนี้เราก็นอนได้เลยนะคะ ถ้าใครจะทาตอนเช้าอยู่บ้านเฉยๆสามารถทาได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะไม่เหลืองจนเกินไปนะคะ เนื้อครีมเขาจะสีเหลืองก็จริงนะคะ แต่เวลาเราทาเข้าไปในหน้าเราแล้วเขาก็จะไม่เหลืองจนเกินไปนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ ให้เก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะ ครีมสูตรนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ